ยินดีต้อนรับคณะกรรมการตรวจสอบและกลั่นกรองข้อมูล ผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู เพื่อขอมีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ นายขวัญชัย พรหมแสน ผู้อำนวยการโรงเรียนถนนมิตรภาพ นางจิตติมา บุญนิวัฒน์ครูชำนาญการพิเศษ นายอดุล นินเชษฐ์ครูชำนาญการพิเศษ นางสุรัตดา บุญจันทึก ครูชำนาญการพิเศษ การประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ของนางรสการ รัตนพดุงกิจ ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนถนนมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 นางรสการ รัตนพดุงกิจ เกิดเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2512 อายุ 51 ปี สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ บรรจุรับราชการ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2536 ตำแหน่งอาจารย์ 1 ระดับ 3 โรงเรียนบ้านปางขนุน สังกัดสำนักงานการประถมศึกษาจังหวัดนครสวรรค์ เป็นเวลา 1 ปี ปีพุทธศักราช 2537 สอบโอนย้ายมาดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนเทพศาลาประชาสรรค์ กรมสามัญศึกษา อำเภอลาดยาว จังหวัดนครสวรรค์ เป็นเวลา 15 ปี ปีพุทธศักราช 2552 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนชินวงศ์อุปถัมภ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นเวลา 5 ปี ปีพุทธศักราช 2557 ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนถนนมิตรภาพ จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 จนถึงปัจจุบัน เป็นเวลา 7 ปี รวมอายุราชการ 28 ปี และได้รับพระราชทานเหรียญจักรพรรดิมาลา ประจำปี 2563 นางรสการรัตนพดุงกิจ ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการมาแล้ว 16 ปี 7 เดือน ชั่วโมงการปฏิบัติงาน ปีการศึกษา 2559 ถึงปีการศึกษา 2563 ชั่วโมงการปฏิบัติงานปีการศึกษา 2559 รวม 1,320 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2560 รวม 1,320 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2561 รวม 1,370 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2562 รวม 1,370 ชั่วโมง และปีการศึกษา 2563 รวม 1,330 ชั่วโมง ปฏิบัติงานด้านการสอน ดังนี้ สอนประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมลูกเสือ เนตรนารี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 การเข้ารับการพัฒนาตนเองตามหลักสูตรครูพัฒนารับรอง ปีการศึกษา 2559 ชั่วโมงการพัฒนาตนเอง รวม 10 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2560 ชั่วโมงการพัฒนาตนเอง รวม 100 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2561 ชั่วโมงการพัฒนาตนเอง รวม 32 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2562 ชั่วโมงการพัฒนาตนเอง รวม 12 ชั่วโมง ปีการศึกษา 2563 ชั่วโมงการพัฒนาตนเอง รวม 24 ชั่วโมง รวมชั่วโมงการพัฒนาตนเองทั้งสิ้น 178 ชั่วโมง ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษดังนี้ หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ หัวหน้างานพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หัวหน้างานประกันคุณภาพภายในและมาตรฐานการศึกษา เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูเวรประจำวันจันทร์ งานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียนและผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน ขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ ด้านที่ 1 ด้านการจัดการเรียนการสอน 1.1 การสร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ผู้ขอรับการประเมินได้มีส่วนร่วมในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา มีการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานและตัวชี้วัดนำมาจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นำไปสู่การจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ ตามระบบการเรียนรู้ของโรงเรียน มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนาหลักสูตร และมีการประเมินการใช้หลักสูตร เพื่อพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ให้เหมาะสมยิ่งขึ้น 1.2 การจัดการเรียนรู้ 1.2.1 การออกแบบหน่วยการเรียนรู้ มีการออกแบบหน่วยการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนการสอนให้มีความหลากหลาย สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนสามารถปฏิบัติและนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน มีการประเมินเพื่อพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ให้เหมาะสมยิ่งขึ้น จนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคณะครูในโรงเรียน 1.2.2 การจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับธรรมชาติวิชา บริบทของโรงเรียน และผู้เรียน เน้นการจัดการเรียนการสอน บูรณาการทักษะชีวิต และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่หลากหลาย เน้นกิจกรรม Active Learning และมุ่งให้ผู้เรียนสร้างสรรค์ผลงานของตนเอง ตามศักยภาพ มีการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ และนำผลมาปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ให้มีคุณภาพสูงขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดี 1.2.3 กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนรู้โดยใช้รูปแบบเทคนิคและวิธีการที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความหลากหลายในการใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี ที่สอดคล้องกับยุคการศึกษา 4.0 มีการวัดประเมินผลตามสภาพจริง จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับผลการเรียนรู้ สาระการเรียนรู้ และศักยภาพของผู้เรียน พัฒนาทักษะการแก้ปัญหาของนักเรียน จากการทำ PLC พบว่า นักเรียนมีปัญหาด้านการเรียนวิชาภาษาอังกฤษ คือ มีเจตคติที่ไม่ดีต่อวิชาภาษาอังกฤษ ขาดความรู้พื้นฐาน ไม่รู้คำศัพท์ทำให้มีปัญหาเรื่องการพูด การสื่อสาร การอ่านจับใจความ การสรุปความรู้ จึงได้ศึกษาค้นคว้าหารูปแบบและกลยุทธ์สำหรับการจัดการเรียนรู้ ซึ่งพบว่าการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning การบูรณาการทักษะชีวิต การสร้างเจตคติที่ดีต่อการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ การให้นักเรียนได้เรียนรู้อย่างมีความสุข สนุกในการเรียนรู้ มีผลต่อคุณภาพการจัดการเรียนรู้ วิชาภาษาอังกฤษอย่างมาก โดยมีการพัฒนานวัตกรรม English Chart มาเป็นกลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ มีการประเมินผลการใช้กลยุทธ์ในการจัดการเรียนรู้ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงให้มีคุณภาพสูงขึ้น 1.2.4 คุณภาพผู้เรียน เป้าหมายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนที่โรงเรียนถนนมิตรภาพได้กำหนดไว้ในระดับประถมศึกษาปีที่ 6 คือ ผู้เรียนต้องมีคะแนนเฉลี่ยไม่น้อยกว่า70%จึงถือว่าผ่านเกณฑ์การประเมิน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าเกณฑ์เป้าหมายที่วางไว้ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ และมีคะแนนเฉลี่ยรวม 78.52 ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมาย 1.3 การสร้างและการพัฒนาสื่อนวัตกรรม เทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อเพื่อใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอน ภาษาอังกฤษอย่างหลากหลาย มีนวัตกรรม English Chant English Lab Yo by ครูอ้อย เป็น Best Practice ที่ใช้พัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลทำให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์การสอบ O-NET รายวิชาภาษาอังกฤษ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง มีการประเมินผลการพัฒนาปรับปรุงสื่อ นวัตกรรม ที่ใช้ประกอบการเรียนการสอนให้มีคุณภาพดีขึ้น เป็นแบบอย่างที่ดี ในการเลือก ออกแบบ ผลิต จัดหา นำไปใช้ ประเมินผล และพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ 1.4 การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ออกแบบเครื่องมือและวิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย เน้นการประเมินตามสภาพจริง มีการประเมินเครื่องมือที่ใช้วัดและประเมินผล ตลอดจนนำผลการประเมินและผลการนิเทศมาปรับปรุง ให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้น และเป็นแบบอย่างที่ดีได้ 1.5 การวิจัยเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ ใช้กระบวนการวิจัยหรือดำเนินการวิจัยในการสร้างและพัฒนาทักษะการเรียนภาษาอังกฤษ การพูดภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน นำผลการแก้ปัญหา หรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน หรือผลการวิจัยไปใช้ ให้คำแนะนำในการใช้กระบวนการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา หรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนได้เต็มตามศักยภาพเป็นไปตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน 2.1 การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้ขอรับการประเมินจัดบรรยากาศสภาพแวดล้อมเหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน โดยผู้เรียนมีส่วนร่วมอย่างสร้างสรรค์ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด มีทักษะในการทำงาน มีการอบรมนักเรียนในด้านคุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ตลอดจนเสริมแรงให้ผู้เรียนมีความมั่นใจในการพัฒนาตนเอง เต็มตามศักยภาพ โดยคำนึงถึงความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งผลให้ผู้เรียนเรียนอย่างมีความสุข มีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม 2.2 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน นำมาใช้ในการดูแล ป้องกัน ส่งเสริม และช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก มีการส่งเสริมนักเรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม รู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล ให้คำปรึกษา แนะนำ ออกเยี่ยมบ้านพบปะพูดคุยกับผู้ปกครอง และมีไลน์กลุ่มผู้ปกครองระดับชั้นเรียน เพื่อติดต่อประสานความร่วมมือตลอดเวลา 2.3 การจัดทำข้อมูลสารสนเทศและเอกสารประจำชั้นเรียน หรือประจำวิชา มีการรวบรวมข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนในชั้นเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศต่างๆ อย่างเป็นระบบและเป็นปัจจุบัน เป็นเครื่องมือในการรวบรวมสารสนเทศระดับชั้นเรียน หรือประจำวิชา ตลอดจนสามารถให้คำแนะนำ การใช้ข้อมูลในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอน จนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่คณะครูในโรงเรียน ด้านที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 3.1 การพัฒนาตนเอง ผู้ขอรับการประเมินมีการจัดทำแผนพัฒนาตนเองที่สอดคล้องกับสภาพจริง มีการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ โดยเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาอย่างสม่ำเสมอ โดยนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการจัดการเรียนการสอน และพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ 3.2 การพัฒนาวิชาชีพ ผู้ขอรับการประเมิน ร่วมกิจกรรมทางวิชาชีพและทางวิชาการ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา มีการศึกษา ค้นคว้า ริเริ่มสร้างสรรค์ความรู้ใหม่ๆ มาใช้พัฒนาในวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ จากการเข้ารับการอบรมจากหน่วยงานต่างๆ แลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อพัฒนางาน สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ และนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาการทำงาน และจัดการเรียนการสอนได้อย่างเหมาะสม ทำให้สามารถประมวลความรู้เกี่ยวกับการพัฒนาทางวิชาการ และวิชาชีพ และเป็นแบบอย่างที่ดีตามจรรยาบรรณของวิชาชีพครู จากการทุ่มเทและมุ่งมั่นในการปฏิบัติงาน อย่างเต็มศักยภาพ อุทิศเวลา ความรู้ความสามารถอย่างเต็มกำลัง ตลอดจนพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ทำให้งานที่รับผิดชอบประสบผลสำเร็จและภาคภูมิใจ ดังนี้ ได้รับรางวัล ครูขวัญสิทธิ์ จากมูลนิธิรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ 4 ปี 2564 รางวัลรัตนราชสีมา ประจำปีพุทธศักราช 2563 โดยเป็นผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงในชีวิตลูกศิษย์และเป็นผู้มีคุณูปการต่อการศึกษา ในการคัดเลือกครูสมควรได้รับพระราชทานรางวัล สมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี จังหวัดนครราชสีมา รางวัลครุสดุดี จากครุสภา ประจำปี 2563 รางวัลครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ประจำปี 2563 ของสพท.รางวัล 100,000 ครูดี จากครุสภา ประจำปีพุทธศักราช 2557 รางวัลครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2561 รางวัลครูดีมีคุณธรรมระดับดีเยี่ยม เนื่องในโอกาส งานวันครู ปี 2553 ถึง 2564 รวม 12 ปีติดต่อกัน จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 รางวัลครูดีในดวงใจ ปีการศึกษา 2562 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2559 โรงเรียนถนนมิตรภาพได้รับการคัดเลือกจากเขตพื้นที่การศึกษา ให้เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ด้านการยกระดับผลสำเร็จทางการเรียน NT O-NET ประจำปีการศึกษา 2559 ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขัน การเล่านิทานภาษาอังกฤษ Storytelling ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 รางวัลชนะเลิศการประกวดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระดับประถมศึกษา จากศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ ระดับประถมศึกษา อำเภอสีคิ้ว ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2560 ได้รับรางวัล ครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันพูดภาษาอังกฤษ Impromptu Speech ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่ 67 จังหวัดขอนแก่น การอบรมโครงการพัฒนาครูแกนนำด้านการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ Boot Camp รุ่นที่ 8 ระดับภูมิภาค การเสวนาวิชาการการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษ สู่ความสำเร็จ O-NET สู่ความเป็นเลิศ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2561 นำเสนอโครงการยกระดับการสอนภาษาอังกฤษของประเทศ ด้วยนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice English Chant English Lab Yo by ครูอ้อย ต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2562 นำเสนอกิจกรรม My English Chart ต่อนายพีระรัตนวิจิตร รองเลขาธิการกพฐ เมื่อวันที่ 18 มีนาคม 2562 ณ กระทรวงศึกษาธิการ ถ่ายทำรายการพุธเช้า ข่าวสพฐ โครงการยกระดับการสอนภาษาอังกฤษของประเทศ ด้วยนวัตกรรมที่เป็นเลิศ Best Practice English Chant ออกอากาศวันที่ 20 มีนาคม 2562 ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2562 ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียน รางวัลระดับเหรียญทอง ระดับชาติ การแข่งขันยุวบรรณลักษณ์ กิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 69 จังหวัดศรีสะเกษ รางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็กของสพฐ ประจำปี 2562 ร่วมกิจกรรมงานการประชุม พลังร่วม ขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพ การศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างสรรค์สามัคคี สดุดีองค์ราชัน โชว์การแสดง English Lab Yo by ครูอ้อย ต่อนายสุเทพชิตยวงศ์เลขาธิการกพฐ เมื่อวันพุธที่ 24 กรกฎาคม 2562 ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ถ่ายทำรายการข่าวเช้าวันหยุด ช่วงสท360 องศา Best Practice การสอนภาษาอังกฤษของสพทโรงเรียนขนาดเล็กที่มีคะแนนเฉลี่ย O-NET สูงกว่าระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2563 ออกอากาศเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 รับเกียรติบัตรครูผู้สอน รางวัล O-NET วิชาภาษาอังกฤษสูงกว่าระดับประเทศ ผลงานดีเด่นและความภาคภูมิใจ ปีการศึกษา 2563 โรงเรียนถนนมิตรภาพได้รับคัดเลือกโครงการส่งเสริมเครือข่ายนวัตกรรม คุณภาพ 1 ช่วย 3 สพท ทำ MOU และแผนพัฒนาระบบประกันคุณภาพให้กับสถานศึกษาเครือข่าย ร่วมพัฒนา ปีการศึกษา 2563 ถึง 2565 เป็นครูต้นแบบการจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิตของสพทและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นคณะกรรมการประเมินรางวัลครูต้นแบบ การจัดการเรียนรู้บูรณาการทักษะชีวิต ปีการศึกษา 2564 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 4 เป็นครูขวัญศิษย์ของมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี รุ่นที่ 4 ที่เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาการศึกษาครูแห่งศตวรรษที่ 21 Empowerless Educators ในลำดับต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาตรวจสอบและกลั่นกรองข้อมูลสำหรับการประเมินผลการปฏิบัติหน้าที่ตำแหน่งครู เพื่อขอมีวิทยาฐานะ และเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ และแนะนำด้วยไมตรีจิตอันดี ผู้ขอรับการประเมิน ขอน้อมรับทุกคำแนะนำพร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น ผู้ขอรับการประเมินหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ผลของการปฏิบัติตน และการปฏิบัติงานอย่างมีคุณภาพ อันเกิดจากความมุ่งมั่น ความทุ่มเทพัฒนางาน พัฒนาการเรียนการสอน จะช่วยส่งผลอันดีต่อผู้เรียน เพื่อเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศสืบต่อไป ขอขอบพระคุณ